สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับตัวอ้วนชวนกินจ้ามื้อนี้กับผ้ามา ปิ้งมาล่าจ้า ย่างมาล่า มื้อนี้สิมากินมาล่าจ้าพี่น้อง มีปลาหมึกจ้า แล้วก็มีเห็ด หมูพันเห็ด เห็ดพันหมู อิหยังพันอิหยังกันแน่ บรรยากาศขายของอยู่ หน้าบ้านจ้าพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแท้น้อ
หอมห่วยห่วย ใส่ผงมาล่าจ้าพี่น้องเราก็สิไปทา หอม
ถือกล้องเองอย่าเฮ็ดสั่นเด้อลูก มันคือแม่สั่น
แค่นี้ก็ หอมแล้วจ้าถ้าเรากินอยู่หอมไปก่อนแล้ว เราปิ้งหลายอย่างอยู่จ้าเดี๋ยวเราสิเอาลูกชิ้นเอาหยังมาปิ้งอีก ลูกค้าเปิดแล้วจ้าตอนนี้ ก็ได้มีเวลามาปิ้ง ปลาหมึกแม่นเป็นตาแซ่บค่ะ ให้ทำงานก่อน คือฟ้าคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ฟ้ามืดฟ้าแล ไฟแรง ไฟแรงมาก จ้าพี่น้องเฮากะ ไปพ้อกันตอนกินเลยจ้ะ ถ้ามันสุกแล้วก็ไปพ้อกันตอนกินจ้า จ้าพี่น้องเฮาก็ย่างแล้วล่ะจ้าเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บคักเฮาไปเอาลูกชิ้นมาเพิ่มพร้อม
มีน้ำจิ้มหม่าล่านำครับ
เฮาเอาลูกชิ้นมาย่างเพิ่มมื้อนี้ มาจ้ามากินนำกันพี่น้อง ชิมหน่อยเนาะ
มาครับแซ่บๆนำกัน ต้องแบบนี้ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ
เดี๋ยว เผ็ด แซ่บลิ้นเลย ย่างเลยพี่น้อง
ข้าวเที่ยงครับ
เผ็ดมาก
บ่ค่อยเผ็ดปานใดเดะ
เผ็ด
เดี๋ยวน้ำจิ้มเยิ้มๆ
พี่น้องเบิ่ง แก้ว แก้วยักษ์ <laughs> เติมน้ำ กินในแก้วนี้เลยบ่ แก้วใหญ่พี่น้อง <laughs>
อืม
เลย
โอ้ยแซ่บเนาะ
เพราะว่าเผ็ด เผ็ดค่ะพี่น้อง สงสัยหาหลายคน ว่ากินเผ็ดบ่ได้หรอ สิไหม้เบิดแล้วพี่น้อง เบิดสีไหม้แล้ว
ลมแฮงหลายจนกล้องสั่นพี่น้อง
ลิ้นชา พี่น้อง ปากแหลกเบิดปากแดงเบิด เผ็ดน่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง
ดีแต่ว่าเป็นคนมักหม่าล่าครับ เผ็ดปานใดก็กินได้
มันเผ็ดแต่ว่ามันแซ่บ เห็นบ่ มันก็เลยอันนี้ได้ แฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บพี่น้อง
อืม
ไหม้ ปิ้งไหม้พี่น้อง แบ่งให้ ลองกิน
เบิ่งเห็ดพี่น้อง
ยำกึกๆเลย
เห็ดกรอบๆอยู่นะ ฟังเสียงมันก็ด้วย
มันกรึบๆนะ อันเดียว กรึบๆนิดหน่อย ทั้งกินทั้งกินน้ำเผ็ดแฮง ก็สวยพี่น้อง ของมัก
คันมันเผ็ดมันบ่แม่นหม่าล่าครับ มันบ่เผ็ดบ่แซ่บ นั่นแหละ เบิดละ
เบิดแล้ว ยังเขาสินับว่ามันจักอัน 21 ไม้ ไม้ที่ 21 ป๊าด กินเก่งค่ะ 21 ไม้พี่น้อง เบิดไปแล้ว จ้าพี่น้อง เบิดละ จ้าพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตัวอ้วนชวนกินแหน่เด้อจ้า คันผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังกะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า